สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่CHI CHA Channel นี่นะคะทุกคนจะพามาเที่ยวสิงคโปร์งบ หนึ่งหมื่น บาทรวมทุกอย่างแม้กระทั่งค่าเข้า Universal ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรที่ต้องเตรียมไปสิงคโปร์บ้าง เริ่ม หนึ่ง นะคะก็คือพาสปอร์ตนะคะ เราเอาเล่มเก่าแล้วก็เอาเล่มใหม่ไปด้วย สอง นั่นก็คือแลกเงินสดพกติดตัวไว้นะคะ อันนี้เราแลกไป เจ็ดสิบหก ดอลนะคะ สาม นะคะ SIM to Fly ค่ะ สี่ นะคะ บัตร YouTrip ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ อย่าลืมลง ไอ ซี เอ นะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะเข้าสิงคโปร์ สาม วันค่ะ กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคนที่ต้องใส่แมสเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปนอนอ้าปากบนเครื่องกันค่ะ เจอกัน เอส จี ถึงแล้วนะคะดูข้างนอก
This is a special announcement. Removal of light, unauthorized use of any safety equipment.
เดี๋ยวเราจะ ขึ้นซิมกัน เลยนะคะ ซิมใช้ไม่ได้จ้า เขาบอกว่าน่าจะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะทุกคนแล้วปกติแล้วอ่ะซื้อซิมโปรไฟล์อ่ะเขาจะลงทะเบียนให้เลย แต่อันนี้คือแบบงงคือยังไง เดี๋ยวเราไปตมก่อนดีกว่าค่ะ ไปแล้วผ่านตมออกมาแบบง่ายสบายบรื๋อนะคะ สแกนหน้าแล้วก็สแกนแค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวคือนิ้วนี้เลิศมากเมืองแห่งการพัฒนาแล้วไปค่ะทุกคนไป Jewel กัน นี่นะคะพอออกมาเราก็จะเจอนี่เลยป้าย bus นี่ก็จะเจอตรงนี้นะคะ bus to Jewel ไป bus to Jewel แบบนี้นะคะแล้วก็ไปเลยมาถึงแล้ว Jewel วันนี้เราจะกิน Shake Shack ใช้บัตร YouTrip สั่ง Shake Shack กันนะคะกี้นะคะไปสั่งมาเป็น Shack Burger เป็น single burger นะคะสองชิ้นกับน้องแปมแล้วก็สั่งโคลาเป็น large size นะคะ รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลอ๋อก็ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเทียบกับเงินแบบคูณ ยี่สิบหก เราจะคูณแบบกลางๆทริปนี้จะคูณ ยี่สิบหก เพราะว่าแลกเงินมาประมาณ ยี่สิบหก โอเค อ๋อน่าอีสมาก ฮ่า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  Shake Shack อร่อยมาก ใครไม่กินเนื้ออาจจะต้องสั่งเป็นแบบที่มันเป็นแบบวีแกนอะเออที่มันเป็นเห็ดอะค่ะ เนื้อตะโกนมาก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันนะ แล้วก็จะไปเช็คอินโรงแรมนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ได้ทำบัตร YouTrip มานะคะ ก็ต้องมาซื้อ Easy Link ตัวนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อยังแต่ว่าเขายังเขียนอยู่ว่า Easy Link แล้วก็กดบัตรออกมาอย่างนี้ แล้วก็ไปเติมเงินใส่นะคะ เพื่อที่จะเดินทาง ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังนั่ง เอ็ม อาร์ ที นะคะ จากชางงีแอร์พอร์ตนะคะ ไปที่สถานีลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อรถนะคะ ไปที่โรงแรมนะคะ บัตร YouTrip นะคะ ก็จะสามารถใช้ได้กับทั้งรถบัส รถไฟ และร้านค้าต่างๆเลยค่ะ กำลังเช็คอิน นี่ได้มาแล้วนะคะ ibis Novena นี่มารีวิวห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ทีวีอุ้ยห้องน่ารักอยู่นะ เตียง แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็โอเคไม่เล็ก ibis Novena นะคะ ได้คืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันนะคะ ต้องลองดูก่อนเพราะว่าตอนนี้คือ no plan มากๆเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกางเกงเพราะว่ากางเกงมันขายาวเนาะมันร้อน ก็เดี๋ยวไปกันเลย จีนหัวกัวนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าจีนๆหน่อย เราจะสั่งเป็นแบบคนละเซตมาเลย แล้วก็สั่งน้ำโค้กแล้วก็เขาให้มาตักน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นยังไง อาหารมาแล้วเป็นเซตแบบนี้นะคะ เซตหนึ่งก็จะมีเราสั่งเนื้อได้ผักแล้วก็ได้เส้นนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำซุปนะคะ เป็นหม่าล่านะคะ แบบจงล่าก็คือเผ็ดกลาง สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการใช้ชีวิตนะคะ โค้ก อืมทำได้ คือไม่ใช่อะไรใส่หมวกเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกอะดูในพยากรณ์อากาศไปกันเลยค่ะทุกคน ซื้อช็อกโกแลตไปรอแฟนกันนะคะ คิดว่าแฟนน่าจะหิวน้ำมากๆ แล้วมันก็น่าจะหิวข้าวมากๆ ก็เลย ต้องเตรียมต้อนรับเพราะว่าเราเป็นแฟนที่ดี ถ้าถึงแล้วรอแฟนอยู่ตรงหน้าประตูเลยนะคะ แฟนเปิดมาปุ๊บจึ้งเจอเราเลย คิดว่าต้องเป็นคันนี้แน่ที่แฟนฉัน ขึ้นมา เราเจอแฟนแล้ว เราเจอแฟนแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะเก่งจังเลย เก่งมาก เออเธอน้ำตกยังไม่เปิดอ่ะ เอมี่วาสนา เดี๋ยวเราจะรอน้ำตกเปิดนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะพาแฟนถ่ายรูปแล้วก็จะไป Universal เลยนะคะวันนี้ let's go ตกยังไม่เปิดจริงๆนะทุกคนดูสิ ห้างยังไม่เปิดเลยด้วย ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วก็มารับสมาชิกเรียบร้อยนะคะกำลังจะไปที่ Universal นะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงสิบนะคะ นั่งรถเอ่อเลขหนึ่งสี่ห้าตลอดสายไปถึง Vivo City นะคะ แล้วก็ต้องนั่งจาก Vivo City ไปข้ามฟากไปที่เซนเกาะเซนโทซาอีกนะคะ โอเคปะ รถมาแล้ว เรามาลงที่สถานี Harbourfront แล้วนะคะ มันก็ Vivo City เราจะไปขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไป นั่งรถไฟไป Universal กันนะคะไปเร็ว ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะ ซึ่งประชากรค่อนข้างหนาแน่นนะคะนี้กำลังข้ามไปเกาะเซนโทซา
Yeah, baby.
เบาๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ Jurassic Park Jurassic Park สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อันนี้ชื่อเครื่องเล่นว่า ว่าอะไรไม่รู้ ว่าอะไรไม่รู้ เออ เบาๆเบาๆโอเค โอ้ เย้ เดี๋ยวเราจะไปลองต่อคิวมัมมี่นะคะ ว่าเวลาจะทันไหมไปกัน มาในมัมมี่แอร์เย็นมาก รอดูว่าคิวจะเยอะไหม <laughs> มี่เป็นยังไงเธอ มัมมี่สุดยอด
Why don't you ever model for me, Missus Kensington?
You know.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Vivo City นะคะ อยู่ตรงศูนย์อาหารแล้วก็เป็นร้านอาหาร อันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่นะคะ เรานั่ง เอ็ม อาร์ ที นะคะ มาลง Bayfront แล้วตอนนี้เราอยู่ที่มารีนาเบย์แซนด์ เรามารอดูพลุไฟ คนรอดูเต็มเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆ เพราะว่าพลุไฟจะเริ่มเล่นสองทุ่มนะคะ เรามาดูบรรยากาศพลุไฟกันนะ คนรอเต็มเลย คนรอดูพลุไฟนะคะทุกคน นี่เรากำลังมาดูของฝากอยู่ Bugis นะคะ ลง Bugis Junction Bugis Station แล้วก็เดินมาขึ้นมาได้เลย แบบทางออกไหนก็คือเจอเลยนะคะ Bugis Street นะคะ ของฝากแบบถูกมาก ใครมาที่นี่แบบ จะได้แบบพวงกุญแจช็อกโกแลตอะไรเงี้ยไปฝากเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ คือทาสการตลาดนะคะทุกคน ดู เรากำลังจะขึ้นรถเมล์สายหนึ่งสี่ห้ากลับโรงแรมนะคะทุกคน ตอนนี้หน้ามันซื้อของแบบมันแผบของเต็มแบบดูแต่ละคนอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปกินอะไรหรือเปล่าตอนเย็น ไม่ตอนเย็นตอนดึกเลย สวัสดีวันสุดท้ายนะคะทุกคน ตอนนี้ก็รายงานสถานการณ์สดคือฝนตก ตอนนี้อยู่ที่บนรถบัสนะคะกำลังจะไปเทียนเทียนข้าวมันไก่นะคะ ลงปุ๊บคือเจอปั๊บเลยนะคะ Maxwell Center เป็นแบบศูนย์อาหารแล้วมันจะมีเทียนเทียนข้าวมันไก่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จะเป็นวัดพระเกี้ยวนะคะทุกคน ก็คือแบบว่ามันอยู่ติดกันเดินกันไปได้เลย เดี๋ยวไปหาโต๊ะกันนะ นี่นะคะ เทียนเทียนข้าวมันไก่คนยาวมาก หาโต๊ะกันก่อนเลยนะทุกคน นี่นะคะคิวเทียนเทียน ยาวออกมานอกศูนย์อาหาร ยาวออกมาเป็นนู่นเลยนะคะ
ทุกคน อยากให้เดินตามคิวยาวมากแต่มันจะกดได้กินก่อนอะไรวะ ดูดิ คือโต๊ะเนี่ยหายากแล้วนะคะ ต่อคิวเทียนเทียนเนี่ยยากยิ่งกว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้
อันเทียนอยู่ตรงนี้ ส่วนเทียนเทียนอยู่ตรงโน้นค่ะ นี่นะคะ ตักน้ำจิ้มแบบนี้แล้วก็
เออของไม่เผ็ด
แทนกันได้อยู่นะคะข้าวมันไก่เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คือฝนกำลังปล่อยๆ แล้วก็เดินมา ขึ้นรถบัสจะไปเมืองแล้ว ตอนนี้หยือไม่ไหวแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่มุตตาฟา ไปดูน้ำหงน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่งรถจากเมลอนไปแป๊บเดียวเจ็ดป้ายนะคะ ไป นี่ทุกคนเบอร์เบอรี่ใช่ไหม แบบสองอันตกหกสิบสี่ดอลลาร์ตกคนละแปดร้อยกว่าบาทอะ เย้กำลังจะกลับไป ชางงี บายบาย เอส ที เย้ บ๊ายบาย